ยืนยันแล้ว Redmi Note สิบสอง Pro Plus จะใช้กล้อง สองร้อย ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ ISOCELL HPX ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทาง Samsung ได้เปิดตัวเซ็นเซอร์กล้อง ISOCELL HPX ความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซล และจะใช้กับสมาร์ทโฟนของแบรนด์จีนเท่านั้น ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลเผยมาแล้วครับว่าสมาร์ทโฟนรุ่นแรกที่จะได้ใช้คือ Redmi Note สิบสอง Pro Plus นั่นเองครับ ทาง Xiaomi ได้โพสต์โปสเตอร์ยืนยันอย่างเป็นทางการว่า Redmi Note สิบสอง Pro Plus จะใช้กล้องหลังความละเอียดสูงสุด สองร้อย ล้านพิกเซล โดย ISOCELL HPX มีขนาดอยู่ที่ หนึ่งส่วนหนึ่งจุดสี่ นิ้ว รองรับฟีเจอร์ สิบหก in หนึ่ง Pixel Binning และ คิว พี ดี Auto Focus เพื่อให้ได้ภาพปกติอยู่ที่ สิบสองจุดห้า ล้านพิกเซล ทั้งยังสามารถถ่ายภาพ ห้าสิบ ล้านพิกเซลได้ด้วยครับ และเซ็นเซอร์ ISOCELL HPX ยังสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุด แปด เค ที่ สามสิบ เฟรม per sec และ สี่ เค ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per sec ได้ด้วยครับ สมาร์ทโฟน Redmi Note สิบสอง Series จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ